แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อสุทธิศักดิ์พ่วงพีครับ ชื่อเล่นชื่อจีครับ อาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ
ทำธุรกิจด้วยกันไหมคะ
ทำด้วยกันครับ
ทำด้วยกัน
ทำอะไรฮะขออนุญาตถาม
รับซื้อผลไม้ครับ
ส่งออกค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณสองคนไปเจอกันได้ไงคะ
คือหนูเป็นนักร้องทำงานอาชีพผับทั่วไปอะค่ะ
ฮะ
แล้วก็เจอมรสุมชีวิตเพื่อนโกงนะปัญหาครอบครัวแล้วก็มีแฟนที่คบกันอยู่ 16 ปี คบหากันกับแฟนเก่า 16 ปี แล้วเขาก็คือเขาบอกว่าเขาเจอคนอื่นแล้ว
ฮะ
ความรักที่เขามีให้กับเราเราเป็นคนที่ดีสุด แต่มันหยุดอยู่แค่ 16 ปี คือเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้เขาก็คือเป็นวันนี้เขาอยากมีชีวิตใหม่
อ๋อ
ก็ต้องยอมปล่อยเขาไป ก็คือแพ้แตกเลิกกัน ก็จบทีนี้เราก็อยู่ด้วยความที่แบบเราแย่เราคือทุกอย่างมันจบหมดเลยเราไม่มีไม่เหลืออะไรเลย แต่เพื่อนร่วมงาน เจ้านายเราเห็นว่าพี่ปองอยู่ที่นี่ต่อไม่ได้ใช้ชีวิตเธอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ไม่ได้เธอจะอยู่กับความเศร้าอยู่กับน้ำตาไม่ได้เธอต้องไปจากที่นี่
อ่า
เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำงานเจอเพื่อนยังไงกลับไปบ้านก็คืออยู่คนเดียวเขากลัวปองจะคิดมากจะฆ่าตัวตายหรืออะไรเงี้ยก็ส่งหนูไปทำงานที่อื่น
อ่า ย้ายที่เปลี่ยนบรรยากาศไปเลย
ย้ายที่เปลี่ยนบรรยากาศจะได้เปลี่ยนชีวิตใหม่ไป
ไปอยู่ที่ไหนฮะ
นครศรีธรรมราชที่หนูไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยภาคใต้
อ๋อ
อ๋อ
หนูก็คิด
ตอนแรกอยู่ที่ไหนขอโทษ
ตอนแรกก็อยู่กรุงเทพ
คุณ
อยู่
เนี่ยค่ะคุณ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
นุ้ยครูอยู่กรุงเทพมาตลอด
แล้วไม่ร้านมันมีสาขาเหรอ
มีค่ะ
อ๋อก็เลยส่งไปนครศรีธรรมราช
ถูกค่ะเพื่อนเพื่อนร่วมงานอีกเขาก็บอกว่าปิงปองปิงปองต้องมีแฟนถึงจะอยู่ที่นี่ หนูบอก
เพื่อนที่อยู่ที่นั่นบอกอย่างนี้เลย
ใช่หนูบอกว่าหนูมีแฟนไม่ได้หรอกขนาดอยู่กรุงเทพเนี่ยเลิกกับแฟนเก่ามาตั้งเนี่ย2 ปีแล้วเรามันก็ยังแล้งอยู่ยังไม่มีใครเลยเขาบอกลองดูเขาก็ให้คนนี้มาหาที่ร้านที่ปองทำงานอยู่
แค่คำว่าลองดูของเพื่อนเท่านั้น
ซึ่งคนเนี้ย
ถูกค่ะ
ส่งมาเลยเหรอฮะ
ส่งมาเลย
ซึ่งคุณจีนเนี่ยทำอาชีพ LINE MAN ก็คือ ตัวไป
คุณพูดอะไร มันไม่ใช่ขนาดเคอรี่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่พอเลิกงานพี่เขาบอกว่า ในหัวจี๊ดเชิญที่โต๊ะค่ะ
นายหัว
เขาจะเป็นคนที่ นิสัยดีมารยาทดีมากจากที่เราเคยเจอคือปกติเราเป็นนักร้องลุกเราอย่างนี้เราอยู่บนเวที
เออ
คนจะพยายามแบบมองเราเฮ้ยกินเหล้าไหมอะไรคือแบบจะพยายาม
แรงคิดว่าแรง
ค่อนข้างดูถูกเราใช่ แต่เขาคือเป็นผู้ชายที่แบบสุภาพมาก
วันนั้นที่มีคนมาดิวเราบอกว่านี่ไปหาน้องปิงปองเนี่ยวันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ขับรถมาจากภูเก็ตอะครับเพราะช่วงนั้นผมไปทำธุรกิจอยู่ภูเก็ต
โอ้
ก็ขับรถกลับมา ก็กำลังกินเหล้ากับเพื่อนๆในร้านนะครับ
ฮะ
ก็ได้ยินเสียงเพลงเขาอะครับ ปกติผมจะไม่หันมองเวทีเลยครับ แต่พอได้ยินเสียงมันเหมือนมีอะไรมาสะกดเราอะครับ
นี
อุ้ย
เลยต้องหันมองไปบนเวทีครับ
ใครว่าร้องเพี้ยนจังเลยอ่ะ
เออ
เขาเป็นนักร้อง
ร้องเพราะเอออืม
ร้องเพราะ แล้วก็ พอเห็นแว็บแรกเลยรู้สึกปิ๊งเลยไหม
เรียกเหรอเรียกเหรอ
ก็ปิ๊งเลยครับ
แล้วคุณแบบไปตกลงปรงใจแบบเลือกเขาได้ยังไงเมื่อไหร่
ก็พอคุยใช่ไหมคะแกก็คืนนั้นนะแกบอกว่าผมจะอยู่ผมมาเนี่ยผมตั้งใจมาหาคุณนะมาดูเพราะว่าอะไรเงี้ยแต่พรุ่งนี้เช้า9
เออ
โมงผมจะไปภูเก็ตไปทำงานอยู่ที่นั่น
เออ
3 เดือนแล้วผมถึงจะกลับมา
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกทุกคนว่าคุณจะเป็นแฟนผมไหมถ้าเป็น
โห
ฮะ
โห
จริงค่ะเขาบอกว่าผมใช่ผมจะดูแลคุณผมรู้ว่าคุณลำบากคือพี่คนที่เขาแนะนำอ่ะเขาก็เล่าให้ในหัวฟังก่อนว่าปิงปองเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแกก็บอกว่าเห็นแล้วแบบสงสารแล้วก็อยากจะดูแลไม่อยากให้เราลำบากอีกแล้ว
คืนนั้นเลยเหรอคะ เออ
เออ
แล้วเขาก็9 โมงเขาบอกปิงปองว่าผมจะโทรหาคุณตอนเช้า9 โมงแล้วเขาก็โทรมาจริงๆ9 โมง หนูก็รับสายเขาก็โทรตั้งแต่9 โมงจนถึง ภูเก็ตอ่ะ4 โมงเย็นคุยกับหนูแล้วเขาก็สรุปว่าโอเคนะปิงปอง
ฮะ
ผมเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะ ผมอยากดูแลคุณผมรักคุณผมสงสารคุณ
ไม่ค่อยพูดเยอะแต่พูดจาก 9 โมงถึง4 โมงเย็น
ไม่เยอะแต่คุย 9 โมง
เขา
9โมงถึง4โมงเย็นโทรศัพท์
เดี๋ยวคุณนุ้ยเดี๋ยวพี่นุ้ย9 โมงถึง4 โมงเย็นหนูพูดอยู่คนเดียวเขาถามใช่เขาถามเขาจะถามว่า
เอาเหรอ พูดคนเดียว
แบบนี้ใช่ไหมคือแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะอธิบายให้เขาฟังว่าใช่เป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอางี้ละการจบคือ คุณต่อไปนี้คุณไม่ต้องลำบากอีกแล้วคุณไม่ต้องร้องไห้อีกแล้ว ผมจะดูแลคุณ แล้วคุณไปลาออกจากงานเลย15 วันผมให้เวลาคุณ15 วันให้เราออกจากงานแล้วก็ผมจะส่งคนมารับคุณไปอยู่บ้านผม แล้ว
อ๋อ
เขาก็ทำจริงๆ15 วันคือ
ไม่แล้วเราไว้ใจเขาหรอเราไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอของนายหัวคนนี้เลยอะ
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็แบบเหมือนโดนมนต์สะกดจริงๆนะพี่
อ๋อ
คือเหมือนชีวิตเราอะมันไม่เหลือ
อ๋อ
ใช่มัน
อะไรแล้วแล้วเราก็แบบเหนื่อยแล้ว
ใช่เราเนี่ยแล้วเราไปเจอแบบว่าจังหวะที่แบบคือเขาเข้าใจเราสิ่งที่เราอธิบายเขาฟังแล้วหนูก็ไม่โกหกหนูบอกว่าตอนเนี้ยหนูชีวิตหนูแย่มากหนูไม่มีเงินเลยมีเหลือกันอยู่5 บาทอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าให้เขาฟัง เขาก็แบบ คือเขารู้ทุกอย่างที่เป็นเราอะที่มันไม่ดีเอ้ยที่อะไรก็แล้วแต่แต่เขาก็บอกว่าเขาจะดูแลหนูเขาจะไม่ให้หนูเหนื่อยอีกแล้วอย่างเงี้ยหนูก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตมันเจออะไรมาเยอะแล้วก็ลองดูไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าหนู41แล้วหนูจะเจอเรื่องที่มัน เร็วๆอีกสักครั้งหนึ่งหนูก็ไม่ซีเรียสแล้วเพราะว่าหนูเจอมาเยอะแล้วเขาก็ให้พ่อเขามารับหนูไปอยู่ที่บ้านจนถึงวันนี้ใช่ค่ะ
ให้พ่อเขามารับเลยเหรอ กี่ปีมาแล้วอยู่
ก็2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปี
2
อ๋อ
กว่าเขาดูแลเราดีอย่างที่เขาพูดตอนแรกไหม
ปีกว่าแล้ว ไม่ค่ะ
อ้าว
ไหนวะ ปล่อยเรือ
เออ
ดีกว่าที่เขาบอกหนูไว้เป็น
อ๋อ ตบมือสิฮะ ตกใจหมด
มาถึงตรงนี้แล้วปิงปองค่ะชีวิตเราพลิกเปลี่ยนเพราะไหนหัว
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ชายคนนี้บ้าง
ก็ หนูไม่รู้จะบอกป๋าว่าอะไรนะแต่ว่าก็
มอง หน้าหน่อยมองหน้าหน่อย
คือสิ่งที่ พี่จี๊ดบอกกับปองมาเสมอว่าคุณจะเป็นเจ้าหญิงของผมผมจะเป็นเจ้าชายในชีวิตคุณเขาก็ทำจริงๆขอบคุณที่ตื่นทุกเช้าสวัสดีตอนเช้าเมียครับ ขอบคุณที่ตื่นทุกเช้าทอดไข่เจียวให้หนูกินมันเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุดแล้วก็ขอบคุณหมอนใบนี้ที่ให้หนูหนุนนอนได้ทุกวันไม่มีหมอนใบไหนที่หนูนอนแล้วหลับสบายเหมือนหมอนใบนี้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ในหัว
พี่จีจ้า
ต้องพูดอะไรกับแฟนหน่อยฮะ
ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันในแม้วันที่ธุรกิจเราอาจจะไปได้ไม่ดี อาจจะเริ่มจากติดลบแต่ตอนนี้เราก็ เดินทางมาได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว ทุกวันนี้เราพร้อมที่จะมีเจ้าตัวเล็กแล้วเราจะพยายามกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกรายการของเรา
เป็นกำลังใจและขอให้ประสบความสำเร็จนะฮะ
ฮึบฮึบฮึบขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ